ท่านวโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาขอพูดถึงกรสินรวมคำว่ากระสินรวมนี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษจะหมายถึงว่าผมจะพูดถึงกสินทั้งสิบอย่างเธอกสินทั้งหมดมีอยูสิบอย่างี้กันก็คือหนึ่งปฐวีกสินการเพ่งดินสองอาโปกสินการเพ่งน้ำ สามเตโชกสินการเพ่งไฟสี่วายโยกสินการเพ่งลม <c oughs> แล้วก็ห้านีเลกสินการเพ่งสีเขียวหกปิตกากสินการเพ่งสีเหลืองเจ็ดโลหิตกสินการเพ่งสีแดงแล้วก็แปดอาโลกสินการเพ่งสีขาว เก้าเอาขอโทษแปดโอทาตะกสินการเพ่งสีขาวเก้าอาโลกสินการเพ่งความแสงสว่างสิธอากาศกสินเพ่งอากาศ <c oughs> สำหรับการเพ่งกสศินนี่ต้องอยู่ในสภาพอันเดียวกันกับอธิบายที่มันแล้วเราจะหาแนวการพูดกันให้มากๆ แล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจ <c oughs> นี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมรรคแต่ก็บอกว่าถ้าจะแพ่งดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้ แต่ว,ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทําแบบนั้นที่ผมทํากันมาเนี่ยผมไม่ได้ทาแบบนั้นแล้วว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทําแบบนั้นถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่งเทียบป้งเท่าก้นดขนาดไม่จํากัด นึนกลืมดาหลับตาลืมตาดูอย่างดูเช่นเดียวกับดูไฟของพระลูกชายซึ่งดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทองเพื่อไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษเอาแบบของพระพุทธเจ้านั่นถูกต้องแล้วเมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสินน้วก็ดูดินปฏิบัติในเตโชกสินน้วก็ดูไฟ สำหรับไฟนี้ก็หมนกันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดาไม่ใช่ใช้อะไรแตกต่างไปกว่าน,นี้ดูเปลวไฟไอ้เปลวเรียกว่าดูเฉพาะเนื้อไฟอย่าไปเอาฟันไฟนี่อะโปกสินผมก็ใช้กสินเอาน้ำมาใส่แก้วบ้างเอาน้ำมาใส่ขันบ้างดู นั่นก็ไม่มีอะไรบางทีเว้นั่งอยู่ที่สะพานน้ําเห็นน้ําไหลผ่านหน้ามาแล้วก็ดูน้าอย่างนี้มันก็ใช้ได้แลว้ววายโยกสิงก็โดูการไหวไปไหวมาของยอดไม้ก็เอาจับิมตดยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลมในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็นสําคัญการไหวไปไหวมา ของบ่อยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกสิน, <c oughs> นดินไมลกสินเมื่อก,กี้อาปูวายโยเห็นจะจบแล้วสินนะกระสินดินกสินลมกระสินไฟกสินน้ำนี่จบสี่กสินแล้วแล้วก็มาสำหรับกสินสีเขียว เราก็นั่งมองดูสีเขียวก้ะสินส้นเหลืองแล้วก็ดูสีเหลืองกระสินส้นแดงแล้วก็ดูกระสินสีแดงกระสินสีขาวแล้วก็ดูสีขาวเอาไว้สีขาวผมก็ติดกระสินไปเรื่อยๆถ้ดูสีตามนั้นตอนนี้อากาศกระสินนี่ก็ดูอากาศแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่าง ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะักจะไปหาโนโยบายพูดกันให้มากแล้วก็มีคัเสษ็มากๆคนจะต้องศึกษาเกี่ยวกับสิ่งกองใดกองหนึ่งก็ต้องซื้อคัเสษ็อันหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยของผมผมไม่ต้องการให้ชาวบ,บ้านเสียสตางค์มากถ้าผมทําแจกได้แต่ผมจะแจก,กเสียให้หมดไม่อยากให้ใครเสียเงินเลยแต่เมื่อเอินทุนมันไม่มี ถ้าทุนมีจะทําอย่างนั้นตั้งใจเดิมหรือแบบนั้นแต่ไม่ทราบว่าความตั้งใจของผมมันจะสงความปรารถนาหรือไม่เป็นอันว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตที่ปรากฏกับพระลูกชายในข่างทองคือนิมิตจริงๆ ที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงเขาตามสิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวที่ะน้อยดันน้อยแล้วก็เป็นสีประกายพลิกนี่ผมจะมาธิบายมากพ้นแนวทางองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าที่นํามาแนะนําไว้มีอยู่แล้วถ้าปรากฏว่ากสิ่งของท่านเป็นประกายพลิกทั้งตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในจังทองก็สแสดงว่าจิตของท่าน เป็นฌานที่สี่ตอนนี้ท่านก็พิจารณาในในวิปัสสนาภาวนาหรือว่าพิจารณาไปด้วยพิจารณาไปถ้าจิตใจมันเลือนลางแ้าจะุูงซานก็หันเข้ามาจับกระสินใหม่จะเป็นกระสินกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับทุกกองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทำกองนั้นได้ทิ้งฌานสี่ ก็ใช้พิจารณาตามนั้นเมื่อจิตเลื่อนไปก็จับภาพนิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวมีอารมณ์คล่องมีจิตเป็นเอกาตารม์อารมณ์ไม่วอกแวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมากมีความแหลมคม แต่ปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันเข้ามาใช้พิจารณาต่อไปทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมา่ันได้ฌานสี่แล้วมันได้ฌานสี่แล้วถ้าใช้วิปาาัสสนาญาณเชื่อริยสัจเป็นต้นหรือพิจารณาขันห้าเนื้อพิจารณาในวิปัสสนาญาณเก้าก็ได้ตามใจชอบ นับพิจารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับนนุสตินัสุปกรรมฐานอาหเริปริกูรสัญญาจตธาตุฐานสี่ระญญาในมหาสติสติปฐานก็ทําได้ทุกอย่างส่วนแล้วแต่ใจของเราต้องการให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ดีให้ได้แม้มื่อเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสําคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกดิดอีก ท่านี้มันก็จบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมาฐานที่ว่าจบกิจในพระพุทธศาสนาก็ามีอะไรไม่ยากในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยากแต่คืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นอาจเป็นการทําลายศาสนาขาององค์สมเด็จพระพูทธมีพระภาคยาวไม่เกิดประโยชน์ <c oughs> ในแนวทางปฏิบัติในกสินทุกกองให้ก็จะให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงปฏิบัติกับบุตรชายในช่างทองอย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรักเพื่อผลไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ก็จงปฏิบัติตามนี้ทำกสินทั้งหมดให้ได้ชาญสี่ทั้งหมด อย่าลืมว่าทำกระสินทั้งหมดนี้ให้ได้ฌานสี่ทั้งหมดเมื <c oughs> ่อทรงฌานสีจ่จงคล่องก็ต้องคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตา,ามดูแนวปฏิบัติในพิญญาหกความจริงปฏิบัติอภิญญาหกนี่ลำบากกว่าลำบากกว่าการปฏิบัติในสมาบัติแปด แต่ด้าว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหรันต์เพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กระสินกองเดียว <c oughs> <c oughs> หรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กระสินกองเดียวถ้าหากว่าเราจะทาให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กระสินแปดอย่างแต่สําหรับความรู้สึกของผม เห็นว่าควรใช้หมดทั้งสิบอย่างมันไม่ใช่ของยากควาจริงเป็นของง่ายเราทำกระสินกองใดกองหนึ่งหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นชานสี่แล้วที่หลังเราก็มาจับกระสินอีกอย่างอีกเก้าอย่างใช้เวลายอย่างละไม่เกินสามวันเราก็มีความคล่องในชานสี่ของกรสินกองนั้นนั้นสิบ เก้าเอก้ากองเก้าสามยี่สิบเจ็ดเป็นอันว่าหลังจากที่เราทำกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งชำนาญให้ชำนาญจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรจับชันสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสองอะไรก็ตามสลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการเมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆ เมื่อคล่องกันจริงๆแล้วต่อไปแล้วก็จับเวลาคล่องให้คล่องกองแรกให้มากให้ทรงตัวทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นให้เป็นไปตามอัธยาศัย <c oughs> ไม่ใช่สักแต่เพียงว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมาบางทีกว่าจะเห็นภาพได้คนนานแสนนานใช้เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างนี้ใช่ไม่ได้ มันต้องได้ทุกขณะจิตกําลังกินอยู่กําลังเดินอยู่กําลังคุยอยู่กาลับเพิ่งตื่นใหม่ๆเหนื่อยมาแสนจะเหนื่อยร้อนก็ร้อนกายก็ลำบากสามารถจับในมิจสินได้ทันทีอย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ที่ว่าคล่องคล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจ เวลาเราให้ใจนี่เราจะให้ใจเมื่อไรก็ได้เนียกว่าไม่มีคลมให้ใจเป็นปกติชั้นใดอารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงฌานก็ทรงฌานได้เป็นปกติเหมือนกับลมให้ใจที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไปไปอดไปอ้อไปอดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้ แล้วก็มันเป็นของทําไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทําได้จริงๆเป็นของไม่ยากื่อคล่องอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกองอื่นๆทั้งนี้และอย่างอื่นๆอีกเก้าอย่างเป็นของง่ายอย่างชาสามวันก็เข้าทิ้งชาสี่มีครามีความคล่องเท่ากันสามวันนี้พุงกล่าวว่าอย่างช้านะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกันวันละเก้าสามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียวเพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกับคนกินข้าวเรากินข้าวกับน้ําพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกับต้มยำเปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกินข้าวกับผัดเปลี่ยนไปกินข้าวกับอะไรก็ตามมันก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่ปกติเป็นอย่างนี้มาคล่องอย่างนี้แล้วไปที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ก <c oughs> ็เลยพูดกันไปเสเลยเป็นของไม่ยากแต่คําว่าไม่ยากนี่ผมไม่ได้นะเวลานี้จะมาถามเรื่องฤทธิ์เรื่องเดบผมไม่มี <c oughs> แกแล้วออกฤทธิ์ไม่ได้ถ้าจะถามว่าเดิมออกฤทธิ์ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันเพิ่งจาไม่ได้ เวลานี้ถ้าผมจะตายใครจะฆ่าผมตายฤทธิ์ผมก็ไม่มีผมก็ตายผมถือว่าเรื่องความตายเป็นของธรรมดาตายเมื่อไรหมดทุกเมื่อนั้นบางคนจะไปคิดว่าถ้าใครเขาจับไปเขาจะฆ่าคนจะเหาะหนีผมเหาะไม่ได้เพราะหายตัวไม่ได้เวลานี้ผมทําอะไรไม่ได้หมดไม่ใช่เวลาที่ทําแล้วก็ทําไม่ได้แล้ว ใครข้ามอะไรก็ตายเมื่อนั้นหมดเรื่องหมดราวเป็นของสบ,สบายๆวิธีจะเล่นลิ์เขาบอกว่าให้ใช้วิธีอดีฐานจิตให้เกิดผลตามลิ์ที่เราจะต้องการท่านบอกให้ทำดังนี้ข้นหนึ่งเข้าชาญสี่ก่อนเข้าชาญสี่ในกรสิงกองใดกองหนึ่งแล้วจากจีต้องการเล่นลิ์แบบไหนถ้าก็เข้ากองนั้น เมื่อ,อจะฌานสี่แล้วอดิฐานว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วเข้าฌานสี่อ,อีกพอจาฌานสีแล้วอดิฐานทักอีกครั้งหนึ่ง <c oughs> สิ่งที่เราต้องการจะสงความปรารถนานี่ว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทำกันแบบนั้นแต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่างไม่ผับเดียวทำเป็นเลยตามนั้น ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าชาน้นสีออกชาน้นสีนึกนึกแล้วก็เข้าชาน้นสีแล้วก็ออกชั้นสีแล้วก็นึกนี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึกอย่างที่ผมเคยเขียนไว้เมื่อฝึกเล่นลิต์ต้องการน้ําแข็งก็น้ําใส่ถ้วยมาเข้าชาน้นสีแล้วออกชาน้นสีอธิษฐานคอยน้ําในถ้วยนี้แข็ง แข็งขนาดไหนก็ตามใจเราเนึกก็เข้าชานสีใหม่ออกจากชานสีอดิฐันให้น้นํานีแข็งจิตทรงอยู่ในชานสีเอานิ้วจิ้มลงไปมันก็แข็งเห็นสีขาวแล้วต้องการเป็นสีเหลืองหรือสีทองก็ใช้ปิดกาศกสินกสินสีเหลืองเพ่งภาพสีเหลืองความจริงมันกับแมปเดียวแล้วก็คล้อยภาพให้สีนี้เป็นสีเหลือง นี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทองนี่ในทีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากทําให้มันคล่องที่กองใดกองหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าอย่าสักได้ว่าทาในพวกสักได้ว่าทานี่โอปปะท่ประมะนี่ผมไม่เอาด้วยแลวก็อย่าลืมว่าถ้าเราเราพิจารณากระสิงกองใดอยู่ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันที นี่เป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยากสำหรับการนินมิตกสินไดละกองมีลิป็นคนใดอย่างเช่นก๊าสินก๊ปฐวีกสินหรือกสินดินดินนี่มีสภาพแข็งเนก็สามารถจัดินมิตให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งกนหนไหนก็แข็งได้สำหรับอาโปกสินเป็นกสินกสินอ่อน อาปโปกสินนี่ของแข็งละธิษฐานให้อ่อนได้ที่ไหนไม่มีนม้ำอธิฐานให้มีน้ำได้ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาปโปกสินเหมือนกันถ้าอาปโปกสินอธิฐานให้ฝนตกฝนก็ตก <c oughs> น้ำม,มีน้อยเดาทำให้น้ำม,มากก่อนได้มันกนได้ทุกอย่างไม่แ่บแปลกตั้งแบบเตโชกสินนี่ทำให้เป็นไฟเผาผลานอะไรก็ได้ถ้าไม่เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้ และก็เตสาหรับเตโชกสินนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพยกุยานเป็นสมุทายของทิพยกุยานเห็นภาพต่างๆได้มีความเห็นภาพต่างๆคล้ายกับตาทิพยสาหรับวาโยกสินนี่ลมนี่เบาทำกายห้ายกายให้เบาลอยไปอากาศได้ที่เระว่าออนั่นเองรู้ที่ไวรู้อาการไวจะได้ใช้ถูก สำหรับนีเลกสินสีเขียวทำสถานที่สว่างๆให้มึดได้ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้วีกกสินเป็นกสินสีเหลืองแล้วก็สามารถจะนมิตรสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้ <c oughs> อย่างนี้เขาเคยเล่นกัน นี่พูดว่าเขาเคยเล่งกันนะไม่ใช่ผมต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแบบเดียวต้นไม้กลายเป็นทองคําทั้งต้นเป็นดินทั้งจุดปรจุดใหญ่ตามที่ใจนึกถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคําแต่ถ้าว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคําแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคําแล้วถ้าใหแข็งแบบทองคําต้องเข้าต้องใช้ ปัทวีก็สินช่วยให้แข็งเหมือนทองคําเราจะวิสูน์ได้เลยว่ามันเป็นทองคําแท้ใช้เป็นทองคํากี่เปอร์เซนต์ก็ได้ที่ยวไปทำเทีย่ยะไปทำอย่างนี้ไม่ดีเขาทำเขาสร้างกันไว้คุอสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรรคผลถ้าไปเล่นซุกซนนี้ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใช้ผลได้ตามนั้น สำหรับโลหิเตเกสินสีแดงก็อาธิษฐานให้เกิดเป็นสีแดงได้ตามความประสงค์โอทายะกสินสีขาวให้เ,เกล่าวว่าสามารถทำที่มืดมดให้มีแสงสว่างได้ว่าทำสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้โดยถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทำให้เป็นแสงสว่างได้ อย่างวาโยูกสินนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถาม้ำตามผาถ้ำหน้าอากาศมันน้อยเขาก็ทำให้มันมีลมพัดผ่านอยู่สเสมอเสมอมีมันมีความสุขมีความสบายสําหรับโอทาเตกสินนี่ก็เป็นสมุดฐานของทิพย์ุยานเหมือนกันถ้าทําเขาแล้วก็ใช้เป็นพื้นฐานให้เกิดทิพย์ุยานได้ <c oughs> สำหรับอาโลกสินเป็นกสินแสงสว่าง สามารถจะในมิตรรูปหรือว่าวัตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างสวัยได้เพื่อทำที่มืดให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่าโอทาตะกศิลปตะสิลก่กองน,นี้ก็เป็นกรรมสินที่เป็นพื้นฐานให้ติเกิดที่ฐิจุยาลัเหมือนกันและก็เป็นพื้นฐานสร้างที่จุยานโดยตรงสําหรับอากาศกสินสามารถทําจิตให้เห็นของที่ปกปิดอยู่ ยี่ของมีอยู่ในหีบในกล่องในหอในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการจะเห็นก็ใช้อากาศกระสินช่วยเนื่อว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเครื่องปรับอากาศเสียอากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเยน็นอากาศมันเย็นจัดแล้วก็ปรับให้มันร้อนอากาศไม่พอก็ปรับอากาศพอดีตามความต้องการที่เราต้องการ เป็นอนุเวกัสินทั้งสิบอย่างนี้ทำฤทธิ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่าปัญญาหกเมื่อทรงปัญญาหกก็มีมีสแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์ม่นก็ได้ทุกอย่างแต่ได้ว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่อง <c oughs> แต่พวกท่านหลายยังหนุ่มอย่างสาวกันอยู่เพราะว่าหนุ่มสาวก็หมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัติ พี่กล่าวไปทีก็รียกว่ายังใหม่อยู่ก็ได้ถ้ายันลมยังสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลงเล่นแล้วก็อย่าหลงย่าทะนงตนมาเป็นคนดีการทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลก,กีวิสัยยังไม่มีอะไรที่จะดีพิเศษดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรมกไปเกจิพระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ท่านลงในความดี ในที่สุดก็มีความอักตันยูไม่รู้คุณองค์สมเด็จื่ะสัมมาสัมพุทธเจา้าตายลงไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปผรมก็มเป็นลงอเวจีมหานรกซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพิดเพยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไปเออเป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดินคนที่เก่งในพิญญาสมาบัติ แล้วก็เพลิดเพลินอยู่ในพิญญาสมาบัติมีความท่านลงตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐอย่างนี้ท่านือว่าเป็นผู้เป็นอะไรท่านือว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมนธรรมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสมดีอะไรเพราะเพราะว่าตัวเองในยังไม่ได้คนนรก ยังอยู่ในขอบขย่ยขมรกฉะนั้นหากว่าท่านนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข์ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายของในช่างทองพระลูกชายเขาในช่างทองไหมท่านทํำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนตอนจะต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหมผมได้เคยพูดแล้ว ว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหนท่านไม่ย้อนถอยหลังลกูกผู้ละผู้ปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลังพูดไปยังไงเขาจาแบบนั้นนั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบ ให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จระสมมาสัมพุทธเจ้าต้องการฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านหลายจําไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสําหรับในสมณธรรมกือว่าเลวเกินไปสําหรับพระพุทธศาสนาถ้าลองพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจําไม่ได้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจ อดิฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกขุมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนาถ้าเราท่านปโยคาวจรทั้งหลายเวลาที่แนะนำกันเรื่องกระสิงก็ขอจบเกียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านพยโยคาวจรที่ท่านที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบตามระบอบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี